นี่คือบทเรียนราคาแพงครับพี่น้อง แพงชนิดที่ว่าอาจจะต้องจ่ายด้วยทั้งประเทศ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมจู่ๆจีนถึงยอมเสียหน้า ปล่อยให้น้องรักอย่างกัมพูชาไปซบอเมริกาของทรัมป์หลายคนคิดว่าจีนใจดี แต่เบื้องหลังมันคือการเชือดไก่ให้ลิงดูครับ ล่าสุดมีคำสั่งฟ้าผ่าจากปักกิ่ง ประกาศกร้าวว่าจะไม่ส่งอาวุธให้กัมพูชาอีกต่อไป นี่คือการลงทัณฑ์สถานหนักที่กำลังจะทำให้กองทัพกลายเป็นอัมพาตและเศรษฐกิจล่มสลายในพริบตา เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเจาะลึกให้ฟังครับว่าทำไมการหักหลังครั้งนี้ถึงเป็นความผิดพลาดที่ฮุนเซนจะต้องเสียใจไปจนวันตาย
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหา เราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติเป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่ต่อเนื่องจากความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ที่คนไทยทั้งประเทศกำลังจับตาดูอยู่ครับ พี่ๆครับ เราต้องยอมรับว่าเกมการเมืองของฮุนเซนครั้งนี้มันเหนือชั้น แต่เหนือชั้นแบบผิดที่ผิดเวลาครับ เขากล้าที่จะเดินหมากข้ามหัวพี่ใหญ่ที่คอยค้ำบัลลังก์ให้ตัวเองมาตลอดอย่างจีน ด้วยการไปดึงเอาศัตรูเบอร์หนึ่งของจีนอย่างอเมริกาเข้ามาเคลียร์ปัญหาชายแดน เพียงเพื่อจะเอาใจทรัมป์และรักษาผลประโยชน์ทางการค้าเฉพาะหน้า ในโลกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การกระทำแบบนี้มันมีคำจำกัดความเดียวครับ คือการทรยศ แต่ฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้จีนหมดความอดทน มันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองครับพี่ๆ แต่มันคือเรื่องศักดิ์ศรีและความมั่นคง นั่นก็คือข่าวฉาวเรื่องท่าเรือเลียม พี่ๆครับท่าเรือนี้เปรียบเสมือนเพชรยอดมงกุฎที่จีนบรรจงสร้างขึ้นมาเพื่อปักธงอำนาจในอ่าวไทย ข้อมูลจากดาวเทียมมันฟ้องชัดเจนครับว่า ที่ท่าเรือใหม่นี้มีแต่เรือรบจีนเท่านั้นที่ได้เข้าเทียบท่าแบบ Exclusive ขนาดญี่ปุ่นมาเยือนยังต้องไปจอดที่อื่นเลย แต่ฮุนเซนกลับมีข่าวว่าจะเอาท่าเรือนี้ไปประเคนให้อเมริกาใช้ นี่คือการหยามหน้ากันซึ่งหน้า เป็นการกระทำของลูกน้องที่เนรคุณจนนายทนไม่ไหวอีกต่อไป และนี่คือจุดเริ่มต้นของบทลงโทษที่กำลังจะตามมาอย่างสาสมครับ และมันก็เกิดขึ้นจริงครับพี่ๆ การหักหลังครั้งนี้มีราคาที่ต้องจ่าย และราคานั้นมันแพงแสนแพง จนกัมพูชาอาจจะล้มละลายได้เลยครับ หายนะยกที่ 1 การลงโทษจากพญามังกร ล่าสุดครับ มีรายงานข่าวจากสื่อต่างประเทศอย่าง The Independent ยืนยันคำพูดของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพปลดปล่อยประชาชน พันเอกอาวุโสเฉิงเว่ยที่ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการ เขาพูดว่านับตั้งแต่ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มต้นขึ้น จีนไม่ได้จัดหายุทโธปกรณ์ทางการทหารใดๆให้แก่กัมพูชาเพื่อใช้ต่อสู้กับประเทศไทย โอ้โห พี่ๆ ฟังแล้วรู้สึกยังไงครับ ในโลกการทูตมันนี่ไม่ใช่แค่การปฏิเสธข่าวลือนะครับ แต่มันคือคำประกาศตัดหางปล่อยวัดอย่างเป็นทางการ มันเป็นการส่งสัญญาณไปทั่วโลกว่า เรื่องนี้จีนไม่เกี่ยว และจีนเลือกที่จะยืนข้างความถูกต้อง ซึ่งก็คือข้างประเทศไทย นี่คือ
การลงโทษ
ที่เจ็บแสบที่สุด เพราะมันเกิดขึ้นในขณะที่
กัมพูชา
ยังต้องการการสนับสนุนด้านยุทโธปกรณ์อย่างเร่งด่วน แต่จีนกลับเลือกที่จะลอยแพปล่อยให้ลูกน้องที่ทรยศต้องเผชิญชะตากรรมด้วยตัวเอง หายนะยกที่ 2 กองทัพอัมพาตจากกองทัพเป็นกองโจร การหยุดส่งอาวุธและอะไหล่ของจีนจะทำให้กองทัพกัมพูชาเป็นอัมพาตในเวลาอันสั้นครับ ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น เพราะกองทัพกัมพูชาพึ่งพายุทโธปกรณ์จากจีนแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ตั้งแต่ปืนไรเฟิลมาตรฐานอย่าง Type 56 Type 81 ไปจนถึงรถถัง Type 59 T55 และยานเกราะอีกหลายร้อยคัน ทั้งหมดนี้มาจากจีนและค่ายโซเวียตเก่าที่ต้องพึ่งพาอะไหล่จากจีน พี่ๆลองนึกภาพตามนะครับ กองทัพที่ไม่มีอะไหล่ซ่อมบำรุง มันก็เหมือนรถยนต์ที่วิ่งไปเรื่อยๆ จนน้ำมันหมดหรือเครื่องพังกลางทาง รถถังที่สายพานขาด ปืนใหญ่ที่ร้าว จรวดที่ไม่มีชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มาเปลี่ยน มันจะกลายเป็นแค่เศษเหล็กราคาแพงทันที มีรายงานหลายชิ้นนะครับจากทั่วโลกที่ชี้ตรงกันว่า ยุทโธปกรณ์ของจีนมีปัญหาเรื่องคุณภาพและการซ่อมบำรุงอยู่แล้ว ขณะตอนที่ยังเป็นพันธมิตรกันดีๆ ยังมีปัญหา แล้วตอนนี้ที่โดนตัดขาดการสนับสนุน มันจะเลวร้ายขนาดไหน แล้วพอเรามาดูข้อมูลเปรียบเทียบกำลังรบจาก Global Firepower ปี 2025 ยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับพี่ๆ ว่ามันคนละเรื่องเลยครับ เรื่องอันดับโลกนะครับ ประเทศไทยเราอยู่อันดับที่ 25 ของโลกนะครับ ส่วนกัมพูชาร่วงไปอันดับที่ 95 โอ้โหพี่ๆ ห่างกัน 70 อันดับ งบประมาณกลาโหมนี่ยิ่งแล้วใหญ่ครับ ของเราประมาณ 5,890 ล้านเหรียญ ส่วนของเขาแค่ 860 ล้านเหรียญ ต่างกันเกือบ 7 เท่า ที่สำคัญที่สุดคือขวัญและกำลังใจ ทหารไทยที่สละชีพเพื่อชาติได้เงินเยียวยา 10 ล้านบาท แต่ทหารกัมพูชาเป็นยังไงครับ มีรายงานจากหน้าแนวว่าพวกเขาขาดแคลนอาหาร ถูกทอดทิ้งให้เสียชีวิตจนศพขึ้นอืดเกลื่อนชายแดน โดยที่รัฐบาลตัวเองก็ไม่ยอมรับว่าเป็นทหารของตัวเอง กองทัพที่ผู้นำไม่เห็นค่าชีวิตของทหารแบบนี้ จะเอาขวัญกำลังใจที่ไหนมาสู้รบครับ ไม่ช้าไม่เร็ว จากกองทัพก็จะกลายเป็นแค่กองโจรที่รอวันแตกพ่ายเท่านั้นเอง
หายนะยกที่ 3 เศรษฐกิจพังพินาศ หายใจด้วยจมูกจีน การลงโทษของจีนไม่ได้หยุดแค่เรื่องการทหารนะครับ แต่มันลามไปถึงเส้นเลือดใหญ่ของประเทศ นั่นคือเศรษฐกิจ กัมพูชาทุกวันนี้แทบจะหายใจด้วยจมูกของจีนอยู่แล้วครับ กับดักหนี้สิน กัมพูชาเป็นหนี้จีนมหาศาลครับ ข้อมูลล่าสุดระบุว่าหนี้สาธารณะที่มีต่อจีน สูงถึงประมาณ 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็น 40%ของหนี้สาธารณะทั้งหมดของประเทศ จีนไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากเลยครับ แค่ส่งสัญญาณว่าจะทวงหนี้หรือหยุดให้กู้เพิ่ม เศรษฐกิจกัมพูชาก็พร้อมจะล้มครืนได้ทันที เส้นเลือดใหญ่ BRI โครงการใหญ่ ๆ ในกัมพูชา ล้วนมาจากโครงการ Belt and Road Initiative ของจีนทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนพนมเปญสีหนุวิล สนามบิน เขื่อนพลังงานน้ำ โครงการเหล่านี้คือเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ ถ้าจีนแค่ชะลอการลงทุน หรือหยุดให้การสนับสนุน โครงการทั้งหมดก็จะหยุดชะงักทันที กระทบการจ้างงานและความเชื่อมั่นของนักลงทุนอย่างมหาศาล อุตสาหกรรมสิ่งทอที่รอวันตาย พี่ๆรู้ไหมครับว่า อุตสาหกรรมที่จ้างงานคนกัมพูชามากที่สุดคืออะไร คืออุตสาหกรรมสิ่งทอและกาเมนต์ครับ และอุตสาหกรรมนี้พึ่งพาวัตถุดิบอย่างผ้าจากจีนสูงถึง 90%แค่จีนขึ้นภาษีวัตถุดิบ หรือทำให้การขนส่งติดขัด โรงงานกาเมนต์ในกัมพูชาก็เจ๊งกันระนาวแล้วครับ คนเป็นแสนๆจะตกงานทันที ก่อให้เกิดปัญหาสังคมตามมาอย่างแน่นอนครับ หายนะยกที่ 4 จุดจบของระบอบฮุนเซน และนี่คือจุดไคลแม็กซ์ครับพี่ๆ เมื่อกองทัพอ่อนแอ เศรษฐกิจพังพินาศ ประชาชนอดอยาก ความโกรธแค้นทั้งหมด มันจะพุ่งเป้าไปที่ไหนครับ ก็ต้องไปที่ผู้นำฮุนเซนพยายามจะเล่นเกม hedging หรือการถ่วงดุลอำนาจระหว่างมหาอำนาจ คือพยายามจะตีสองหน้า คบทั้งจีนและอเมริกาไปพร้อมๆกัน แต่เขาเล่นพลาด เขาเดินเกมโง่ๆด้วยการหักหลังผู้มีพระคุณหลักอย่างจีนอย่างซึ่งซึ่งหน้า เพื่อไปเอาใจมหาอำนาจใหม่ ที่ยังไม่รู้ว่าจะมาดีหรือมาร้ายอย่างทรัมป์ผลลัพธ์คือตอนนี้เขาไม่เหลือใครเลย จีนก็ไม่เอา อเมริกาก็แค่ใช้เป็นเครื่องมือต่อรองทางการค้า พอได้สิ่งที่ต้องการ คือข้อตกลงหยุดยิง เขาก็ลดภาษีให้ และอาจจะไม่ได้สนใจใยดีอีก สิ่งที่ฮุนเซนทำมันคือการจุดไฟเผาบ้านตัวเองครับ เขาปลุกกระแสชาตินิยมให้คนเกลียดชังไทย เขาส่งทหารไปตายโดยไร้ซึ่งเกียรติ เขาทำให้เศรษฐกิจของประเทศที่เปราะบางอยู่แล้วต้องพังทลายลง ความโกรธแค้นที่เขาสร้างขึ้น มันจะย้อนกลับมาหาตัวเขาเองครับ วันหนึ่งที่ทหารไม่มีอาวุธสู้ ไม่มีข้าวกิน ประชาชนไม่มีงานทำไม่มีเงินซื้อข้าวให้ลูกกิน พวกเขาจะตระหนักได้เองว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่ไทย แต่คือผู้นำที่โง่เขลาและเห็นแก่ตัวของพวกเขาเอง และวันนั้นปากกระบอกปืนที่เคยหันมาทางชายแดนไทย มันจะหันกลับไปที่พนมเปญทันทีครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นสัจธรรมข้อหนึ่งในเวทีการเมืองระหว่างประเทศครับ นั่นคือการเลือกข้างผิด คิดจนตัวตาย กัมพูชาภายใต้การนำของตระกูลฮุน คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของรัฐในอุปการะที่เนรคุณผู้มีพระคุณ จนสุดท้ายก็ถูกทอดทิ้งให้เผชิญกับชะตากรรมอันเลวร้ายเพียงลำพัง การกระทำของพวกเขาไม่เพียงแต่ทำร้ายประเทศตัวเองเท่านั้น แต่ยังสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยด้วยครับ ในทางกลับกัน เรื่องนี้ยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงความชาญฉลาดในการดำเนินนโยบายต่างประเทศของไทยเรา เรารักษาสัมพันธ์อันดีทั้งจีน ซึ่งเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ และสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นพันธมิตรด้านความมั่นคงมายาวนาน เราไม่เลือกที่จะเป็นบ่าวของใคร แต่เราเลือกที่จะเป็นเพื่อนกับทุกฝ่าย เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของชาติ สิ่งนี้ทำให้ประเทศไทยของเรายืนหยัดได้อย่างสง่างาม และมั่นคงท่ามกลางความขัดแย้งของมหาอำนาจ สรุปอีกครั้งนะครับพี่ๆ จุดเริ่มต้นของหายนะในกัมพูชาครั้งนี้ มาจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของฮุนเซน ที่ก่อเรื่องกับไทยแล้ว ยังไปหักหลังพี่ใหญ่อย่างจีน ด้วยการดึงอเมริกาของทรัมป์เข้ามาเกี่ยวข้อง แถมยังมีข่าวว่าจะยกท่าเรือเรียมที่จีนสร้างให้สหรัฐใช้อีก นี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้จีนหมดความอดทนครับ ผลที่ตามมาคือการลงโทษอย่างสาสม จีนประกาศผ่านสื่อดังว่าได้หยุดส่งอาวุธให้กัมพูชาแล้ว ซึ่งการกระทำนี้จะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ที่จะทำลายกัมพูชาในทุกมิติครับ 1. คือกองทัพจะกลายเป็นอัมพาตในทันที เพราะยุทโธปกรณ์ส่วนใหญ่มาจากจีน พอไม่มีอะไหล่ไม่มีกระสุนก็กลายเป็นเศษเหล็ก ขวัญกำลังใจทหารก็ตกต่ำสุดขีด 2. คือเศรษฐกิจจะพังพินาศ เพราะกัมพูชาพึ่งพาทั้งเงินกู้ การลงทุนและวัตถุดิบจากจีนเป็นหลัก เมื่อท่อน้ำเลี้ยงถูกตัด ประชาชนจะอดอยากและตกงานจำนวนมหาศาล และสุดท้ายเมื่อทหารไม่มีใจจะสู้ ประชาชนไม่มีอะไรจะกิน ความโกรธแค้นทั้งหมดจะหันกลับไปที่ต้นตอของปัญหา นั่นก็คือระบอบการปกครองของตระกูลฮุน ซึ่งอาจนำไปสู่ความวุ่นวายในประเทศ และจุดจบของระบอบนี้ในที่สุดครับ และท้ายที่สุดนี้ ผมขอสดุดีวีรกรรมของทหารไทยทุกนายที่ปกป้องแผ่นดินของเรา และขอไว้อาลัยแด่พลเรือนผู้บริสุทธิ์ที่ต้องจากไปจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องสันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLive วันนี้สันติมีโปรดีๆมาฝาก ใครสนใจสมัครสัมมนา แคปหน้าจอตอนนี้แล้วบอกแอดมินว่าขอโปรสันติ มีส่วนลดให้พิเศษไปเลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่า ก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเศรษฐกิจไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ